ผมโอ้มันมาเนอะ
แล้วมื้อเนี่ย
เฮ้ยไม่กินน้ำได้เนี่ย
ไม่กินน้ำเด้อ
เอ้ ยตั้งแต่คือว่าตั้งต้น
ว่าจังซั่นเนาะ
ของผลงานเช้านี้ครับ วีไฟตรงนี้วี ไฟพี่น้องดู ครับโอ้นี่ครับนี่ตัวงาม สวัสดีครับสวัสดีครับผม บ่าวยำอีสานซิตี้ครับ วันนี้มาใส่กุ้งครับกับบ่าววี
สวัสดีครับ
วันนี้มีเบ็ดพร้อมนะครับผมเหยื่อสีกระเดียน เหยื่อไส้เดือนนะครับกับเบ็ดประมาณหกสิบลัง น้องเก่าน้องเดิมนะครับผม วันนี้สิมาน้องมันรุ่นกันนะครับ บรรยากาศตรงให้ตรงนา ทำมาแรงมาครับผมผมก็หาไส้เบ็ดไส้กุ้งนะครับ
เด็ดเด็ดจ้า
หาอยากหากินนะครับผมต้องมาเลี้ยง ผมก็มาจังสี่นะครับ <laughs> มาหากินแบบนี้นะครับ
มันหาบ ว่ามันหาบกระต้าหาบอย่างนี้หาบไส้ครับ
ใส่กุ้งนะครับผม น้องเก่าน้องเดิมน้องคูลิงนะครับ
ใช่จะว่าคุณใส่หึ
ฮะ
ใช่จะว่าคุณใส่หึ
เฮ้ยข้างๆแถวๆข้างๆบนปลาบอน มาพี่น้องลงใส่เลยครับผม น้องเดิม
ไป
น้องมองปลาไหลติดตัวนี้มองปลาไหลง่ายติด
เนี่ย
นี่
ที่นี่ดิ
ตัวนี้ปลาเนี่ย
โอ้ใส่เลย
มีอีกคิดว่าที่มีอีก
<laughs> เอา
เริ่มใส่แล้วครับผมเหยื่อไส้เดือนนะครับ ใส่เดือนน้อยครับผม ตัวละหลัง หนึ่งตัวหนึ่งหลังหนึ่งหลังหนึ่งตัวทั้งฉีกเดือนทั้งปลาคอ เดินมานะครับผม เจ้าที่เจ้าทางเจ้าให้เจ้านา ลูกหลานมาขอปูขอปลาไปกินครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มใส่แล้วนะครับผมจะใส่อ้อมน้องนะครับผม บาวีกับไปใส่เบ็ดครับแบ่งหน้าที่กันผมก็ที่ไปใส่กุ้งครับ มื่อนี้ก็เป็นเหยื่อหัวอาหารปลาดุกนะครับผมหัวอาหารปลาดุก นะครับ มื่อนี้มาน้องมานกันเหมือนกันครับผม กับกุ้งหอยนะครับ ตุ่มกุ้ง ไปลุยแล้วครับผมโบ้มันมาเด้อ ครับผมจะใส่ไว้แล้วนะครับผม ใส่ตั้งไว้เลยครับ ตั้งไว้เลยนะครับ ผมใส่ยาวไว้คุณครับผม ยาว ไปตามขอบหนองนะครับ ขอบหนองน้ำ รอเรื่องกันตอนแรงครับผมตอนแรงผมก็จะมายามเบ็ดนะครับผมจะมายามเบ็ด แต่กุ้งนี่ก็ว่าจะยามตอนเช้าทีเดียวนะครับผม กับโมแน่ครับ ห้ายามเบ็ดมื้อแรงห้ากุ้งมันติดหลายผมก็ที่เอาไปก้อยกินยามมื้อแรงนะครับกินข้าวแรงอ่ะ รอมองตอนแรงครับผม ปลาสวบดีดีครับ มายามเบ็ดยามมื้อเช้านะครับผมยามเบ็ดยามตุ้มกุ้ง เมื่อคืนนี่ก็มายามนะครับได้ปลาเข็งน้อยสองตัว บ่หมานเลยครับเมื่อคืนผมก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้เนาะพี่น้องก็เลยมายามยามมื้อเช้าเลยครับ มา มาไงครับผม บาวีก็เริ่มกู้ เบ็ดมาแล้วผมบ่ทันได้ถืออยู่ครับ เบ็ดเขาก็ใส่เสริมผมบ่ถือ มันนี่ก็ทั้งตุ่มกุ้ง ทั้งเบ็ด บ่ถืออันนึงก็เอาอันนึงนะครับ ปลาก็บ่ถือดอกเมื่อคืนนี่ก็ใส่ปลาเข็งน้อยสองตัวนึง เบิ่งกุ้งเฮา โอ้ยหลังนี้ถือตัวเดียว <laughs>
เนี่ยเบิดสิ
กุ้งบ่ถือ
งานเบิด ลง
เบิ่งหลังนี้ครับ เบิ่งกุ้งหลังนี้ โอ้ เอาหลังนี้โอเคนะครับผม ถือว่าถืออยู่ นี่ละครับแนวที่ได้ <laughs> นี่แหละครับแนวที่ได้พี่น้อง ปลาบ่ถือครับปลา เนี่ยบ่ถือปลาที่ไหนบ่ครับ สงสัยบ่กินขี้เดียนครับห่วยนี่ ฮะ หลังนี้ครับ เว้อ นี่ แนวสิได้ก้อย <laughs> เบ็ดบ่ถึก นะครับเมืองหลังต่อไปครับผม ชมบรรยากาศยามกุ้งครับยามเช้ายามเบ็ดยามกุ้ง เอาเมืองหลังนี้มึงดูเป็นไงเนี่ย จวด เอา ถืออยู่ครับถือบ่หลายปานใด อาศัยลายหลังเอานะครับผม ลายหลัง หลังละน้อยสองน้อยไปครับใส่หน่อยหลังกับบ่ถือ ดูหลังนี้ดูหลังนี้ โอ้ ครับ นี่ละสำเนียงนะครับผม ถือหลังละนิดหลังละหน่อยไป รอสรุปผลทีเดียวครับ เดี๋ยวผมจะกู้ กุ้งก่อนบัดนี้ ยามตุ้มกุ้งก่อน เดี๋ยวผมจะเทเมืองรอบเดียวนะครับผม ผมก็ยามมันจนหมดแล้วครับผม ยามรัดกันกับบาวีครับ บาวีก็ถือว่าฟังพี่ ได้ปลาดุกตายตัวนึง
ว่าตายไปได้ครับพ่อเหี่ยวเลยนะ
<laughs> โอ้ยตะเดียต้นศาสตร์ครับมื่อนี้ ครับมื่อนี้ก็ประมาณนะครับ
นี่ครับ
อย่างดีได้ปลาดุกตัวนึง ดุกดำตัวนึง
คนกินง่ายพอดี
ไป
โอ้ผมเลี้ยงเตรียมตัวก่อนเลยวะ เลี้ยงมาเสียวะ
เจ้าเงี้ยห้างหมดแดงมั้งเงี้ยไข่มดแดง
อ๋อมันเลี้ยงมันเลี้ยงไผ่
นี่ครับ นี่ก็ได้หลายอยู่ครับกุ้ง นี่แหละเมนูเขาก็น่าจะเป็นกุ้งนี่แหละ อย่างอื่นบ่มัน <laughs> ปลาบ่มันครับมื้อนี้ครับ แต่ว่ากุ้งนี่หลาย หลายเติบหลายเติบ ถือแล้วนะหลายตัวอยู่ ไปเดี๋ยวไปเทให้มั้งครับผม เทให้แม่บ้านครับ สิเริ่มเทกันแล้วครับนี่ครับ บอกกันเนเด้อหากสิเทน้องทิม บอกเกี่ยวกันเลยดิ <laughs> เอาครับหลังแรก นี่ หลังแรกครับผม เห็นมั้ยเนาะพี่น้องเอ้า นี่ครับ ซองใส่แดดจังหน่อย
หลังต่อมานะครับ
นี่ครับหลังแรกโอ้กุ้งสดๆเลยครับผมเต้นดองๆเด้
ตำหมกฮุงเซเนาะนี่เสียบกันเนาะ
ทำหุงหาดลงไปดิ
งานหวานหยุ่มลงไปเฮ้ยตำขอเงี้ยตุยเอาบ่นี่
อืม <laughs> คักเลยดิ ตัวใหม่นะครับผมได้ขึ้นมาใหม่ๆ
ตัวใหญ่ๆ
กุ้งสวยๆเลย มันนี่ก็บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับมาเที่ยวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา บ่าวเอกมล กำลังมา
เอกมนคนผู้ให้ เฮ้ยเอกมน ส้มเนาะ
โอ้ได้กินก้อยกุ้งแล้วมื้อเนี่ย
วิไม่กินน้ำได้เนี่ย
ไม่กินน้ำ
บ้
เอ้
เด้อ
าเลย
ยตั้งแต่คือว่าตั้งต้น
ก็ว่าจังซั่นเนาะ
แต่ช่างแท้
ไม่ให้กินน้ำเด้อสิ นี่อากาศเย็นๆสบายครับตอนเช้า
ป๊าดถือ
หลังเนี่ย
เสียดายหาหลังเห็นเนาะ เราไป
เดี๋ยวต้องไปเอามาเพิ่มอีกครั้บ
เฮ ย
แต่เก่ามีสิบสองหลัง ครับ เพิ่นยืมไปใส่นะครับโอ้โห เอาความหอมหาดลงนี่โว้
ใจอย่างมือไฟ <laughs> หมกพริกจะเอาใส่เด้อพริกใส่บ่ได้ครับมือตาบ่ขึ้นได้แท้เลย
ครับใกล้แล้วครับผมใกล้หมดแล้วอีกอยู่สี่หลังสุดท้าย เวอเออ
พี่น้องกิมครับกิมใส่กันละมั้ง
บอกกันเด้อคันสิเทน้องทิม
เอาตัวนั้นคือคอเบิด
อู้นี่ดิ โอ้มันไปให้ไปนาครับ น้ำมันเศร้า นี่ เหยื่อหัวอาหารปลาดุกนะครับ สูตรเหยื่อมาตรฐาน
จากฟาร์มกบ
ผู้ใดบ่มีเวลาเฮ็ดเหยื่อ กับสูตรหยวกสูตรเหยื่อเนี่ยก็หัวอาหารปลาดุกแล้วก็แล้วนะครับผม
อย่าใส่หลายนะครับใส่หลายมันตาย
ติดคือเก่าครับ มันอยู่ที่พื้นที่นะครับผมพื้นที่ใดที่มีกุ้งครับมันก็เข้ามันก็ติดที่เก่าครับ แต่พื้นที่ใดมันบ่มีกุ้ง สูตรดีปานใดก็บ่ถึงนะครับ
ครับ
อยู่ที่อากาศพร้อม
เบิ่แล้วครับวันนี้
บ่ได้หมดเลยพี่
นี่
ของผลงานเช้านี้ครับ ปีไฟตรงนี้พี่ ไฟพี่น้องเลย ครับโอ้นะครับมีตัวงาม ครับ
กุ้ง
มื้อนี้ก็หมานอยู่นะครับ ปลานี่ก็บ่ได้ครับผม ใส่เบ็ดร้อยหลังครับได้ปลาดุกน้อยตัวเดียว
สิพูดกินแล้วมันยังอิ่ม
ครับมื้อนี้ก็ดีอยู่ที่ได้กุ้งนะครับผมการหาอยากหากินเนาะครับก็มีมือหมานมือบอนะครับผม มื้อนี้บ่ได้ปลา ก็ดียังได้กุ้งอยู่เอา สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอฝากไว้สำนี้ครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เบ้ายำอีสานซิตี้นะครับผม วันนี้เบ้ายำกับเบ้าวีครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ
พบกันคลิปหน้าครับผม ไปก้อยกุ้งพี่น้องก้อยกุ้งมาเด้อผู้ใดอยากกินก้อย